ให้ป๊าป๊าทำอะไรคะ ให้ป๊าป๊าทำอะไร
ป๊าป๊านอน
สัตว์น่ารักของหนูแมวภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Cat.
ร้องยังไงครับ
เมียวเมียวเมียว
เออ เก่งมาก สุนัขภาษาอังกฤษว่า
Dog.
ร้องยังไงครับ
วูวู
วูบวูบเลยเหรอ มันใช่เหรอลูก อ้าว แม่ไก่ร้องยังไง
กุ๊กกุ๊กกีดู
จุกกระดูอย่างงี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่
ไก่ภาษาอังกฤษว่า
Chicken.
เป็ดภาษาอังกฤษว่า
Duck.
ร้องไง
แกวกแกวก
แกวกแกวกแพะภาษาอังกฤษว่า
Sheep.
Goat.
Goat.
แกะภาษาอังกฤษว่า
Sheep.
เก่งมาก
ป่าป่า
ควายภาษาอังกฤษว่า
ควาย
ควายภาษาอังกฤษว่า buff อะไร
Buffalo.
เก่งมาก วัว
เจ็บ
เจ็บเหรอ เดี๋ยวทาครีมให้ วัวภาษาอังกฤษว่า วัว
Cow.
เออ เก่งมาก กวาง
Deer.
ยีราฟ
Deer.
ยีราฟก็คือยีราฟ เต่าล่ะ
Turtle.
กระต่าย แรบอะไร
Rabbit.
เก่งมาก Rabbit กินอะไร
Rabbit กินกล้วย
กินอะไรเนี่ย
กินแครอท
หมูภาษาอังกฤษว่า
Pig.
ร้องยังไง <laughs> ลิงภาษาอังกฤษว่า
Monkey.
ร้องยังไง
อูอูอาอา
อันนี้ภาษาอังกฤษว่า
Hippo.
Hippopotamus.
Hippopotamus.
ช้างภาษาอังกฤษว่า
Elephant.
ช้างร้องไง เป็นเป็น
เป็นเป็น
ม้าลายภาษาอังกฤษว่า
Horse.
ม้าลายภาษาอังกฤษว่า C อะไร
Zebra.
ม้าภาษาอังกฤษว่า
Horse.
เก่งมาก สิงโต
Lion.
เสือ
Tiger.
จิงโจ้
Kangaroo.
แพนด้า
Panda.
เก่งมาก นี่ผีเสื้อ
Butterfly.
เย่ high five ยัง
เย่เดี๋ยวมามา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมามา